สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 0 กับ 3 1 กับ 4 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 6 0 8 3 0 3 1 3 3 3 4 3 6 3 9 0 3 3 3 4 0 4 0 1 2 0 4 หรือจะ206 ก็ได้นะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 4 4 0 1 4 4 1 เด้อ ถ้าเป็น 4 ก็ 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 6 4 7 นะ ถ้า 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 นะคะ นี่นะ มันทำได้หลายกรณีหลายรูปแบบเด้อ อาจจะดูงงๆเนาะ เอาตามนี้ก็แล้วกันตามที่เราคัดสรรมาให้แล้วนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ